เอาก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ATS Gamer Thaiway วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ซึ่งวันนี้นะผมจะขยันทำคลิปแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับ เพราะว่า เนื่องจาก โทรศัพท์ทำไม ทุกคนทำไมผมนั้นน่ะ ไม่ทำคลิปต่อ ก็เพราะว่า เพื่อขาดห้องเลยนะครับ ก็เพราะว่าโทรศัพท์ผมนั้นมันแหลกมาก ถ้าผมแคสเกม Free Fire หรือ ROV ก็ cast ยากนะ แต่ Minecraft ก็ cast ไม่ยากนะครับ ยกเว้นแบบผมจะปิดเน็ตแล้วก็อัดวิดีโอ ก็ได้นะ แต่ Free Fire กับ ROV ต้องใช้เน็ตในการอัดแล้วก็ตัดนะ ซึ่งวิดีโอที่ตัดเนี่ย ผมก็บางครั้งก็ตัดไม่เป็นขี้เกียจตัด ขี้คร้านเลย แบบลบแอปทิ้งแบบ อัดคลิปนี้เสร็จปุ๊บพอดูดูไปลงเลย แต่มันลงยากเน็ตมันช้าครับ โอเคเราก็จะเปลี่ยนเรื่องกันเลย วันนี้ผมก็มาเล่นอยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน 1.15.0.51 นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเอาชีวิตรอดนะ ตอนแรกเราจะตัดไม้ก่อนเลย ตัด เอา ทุกคนครับผมฉลาดมากเลยครับ โอเค นี่ไงครับนี่คือสาเหตุเครื่องรวน โอเคครับเสร็จตัดแล้วเรียบร้อย เราก็จะมาคราฟของกันเลยนะครับ โอเค ไม้ก่อนแล้วเป็นโต๊ะครับแล้วไม้สติ๊ก ถ้าผมอาจจะพูดแบบตัวของมันซึ่งเป็นชื่ออังกฤษก็จำได้นะครับแต่จำไม่ค่อยได้นะครับ แล้วขวาน แล้วก็ pickaxe อะค่ะ ไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยาก โอเคนะ แปะโอเค โอเคครับ แล้วก็ขุดแบบราบรื่นนะ ตบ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  เฮ้ย ผมว่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะคิดก่อนว่าผมจะสร้างบ้านยังไงนะ EP แรกผมก็อาจจะสร้างบ้านไม่สร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวความคิดก่อน ผมขอคิดก่อนนะครับ ว่าผมจะ สร้างดีจะไม่สร้างดี เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีสัตว์ไหมครับ เดี๋ยวขอดูหาสัตว์ก่อน นี่อยู่ผมเล่นในโหมด hard นะเนี่ย โหมดมีซอมบี้นะ มันก็มีเกาะอยู่นะเนี่ยตรงนั้นน่ะ ครับตรงนั้นนะตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นโอเค ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ไม้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต้องเรียกข้าวก่อนมาเรียกข้าวมาเรียกข้าว กันแล้วสองกันแล้ว โอเค สามอัน เฮ้ย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ EP ไม่ใช่ที่ EP โอเคนะครับ ผมก็ได้อุปกรณ์แล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ตัดไม้ดีกว่า เฮ้ยทำไมมันกดยากแต่ว่าปุ่มเดินซ้ายหลังของหลังเนี่ย ผม ทุกคนเป็นผมปะครับ แบบไม่ชอบอันเล็กๆนะ แบบมันกดยาก ต้องแบบกดอันแบบ เพิ่มความสูงๆไม่ใช่ดิ เพิ่มแบบใหญ่ขึ้นนะครับ ค่อยกดง่าย เป็นผมมีใครเป็นบ้างมาเม้นหน่อย ตุ๊บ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  โอเค ตัดไม้ก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ก็ โอเค เราก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ ไม้เราก็จะ ไปตรงนั้นเลยนะครับ โอเค เรามุดน้ำไปเลย ว่ายน้ำว่ายน้ำ โอเค ว่ายน้ำแล้วครับ มาว้าว โอ้โห เอ้า มาก็เจอม้าดำเลย โอ้โห ไม่ใช่ม้าดำเนี่ย ม้าน้ำตาล ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมอะครับ เป็นไงหรอ ทุกคนไม่ยอมนะ ยอมปะครับ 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 ยอมจนได้นะครับ เนี่ยขอ ผมจะว่าจะมาสร้างบ้านแถวๆนี้นะ เหมาะกับสร้างบ้านมาก ก่อน ครับที่เผาแป๊บ โอเค ครับกล่องกัน นี่ค่ะ คณิต ยัง เก็บของก่อน วัด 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 สองหน้า โอเค บ้านที่เราจะทำนั้นก็คือวัด ไม่ใช่ดิ เอา บ้านสองสอง ไม่ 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 อย่าเพิ่งทำดีกว่า เดี๋ยวขอสร้างบ้านเล็กๆธรรมดาไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาสร้างในอนาคต สอง สาม โอเค โต๊ะ ก็ บ้านไม่ใหญ่มากนะครับ โอเค เราก็จะทำอย่างนี้ แล้วก็โดดเปาะนะ เสร็จเรียบร้อย แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดครับ อุ้ย อุ้ย เอิ่ม เอิ่ม เมื่อกี้ผมจะขุดเอาหินนะทำไมมันตกไปขนาดนั้น ของก็ลงเอายากด้วย ไม่ไหวเลยไม่ไหวไม่ไหว คุบอ้อ โทรศัพท์เป็นอะไรก็ไม่รู้ มาแล้วมาแล้ว โอเคมาแล้ว เนี่ย โอ้โหเนี่ยเลย ทำยังไงดีล่ะบัดนี้ ไม่แค่จะไปเอาหินเฉยๆนะ ไม่ไหวไม่ไหว ก็ยังไม่พร้อมที่ลงไปเอาเลยสิ แป๊บหนึ่งนะครับ เริ่มจะมืดเลยวันนี้ ผมน่าจะลงไปฟาร์มพวกของก่อน โอเคง่ายดีง่ายดี เดี๋ยวผมเจอ skeleton นี่แหละคือประเด็นเลย ทำยังไงดีแบบนี้อ่ะ อุ้ยไม่เห็นนะจ๊ะ ทำยังไงดีเนี่ย ลงไปก็กลัวมัน ก็กลัวผมตกตาย เฮ้ย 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 เชี่ย ชิบหายแล้ว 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 อู้ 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 โอ้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้ นี่แหละครับ เหตุผลที่ผมไม่อยากสู้กับแม่มดแบบ เฮ้ย เหนื่อยนะเนี่ย แบบผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะสู้ยังไงเนี่ย ไหนแล้วเนี่ย เนี่ยข้างล่างเนี่ย ชอบมันก็มีอันนั้นอยู่ เอาเร็ว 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 อุ้ย เอาเร็ว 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 โอ้ ขัง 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 อุ้ย เออ จบเลยครับ EP นี้ ไม่เป็นไร จบเลยชีวิต จบครับเกมนี้ จบแล้ว จบแล้วครับ บ๊ายบาย